กราบสวัสดีโอ้โหเดี๋ยวนึง ตกใจโปรโมชั่นแป๊บนึง วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ว่า ไอ้ที่มันเร็วขึ้นเนี่ย ความเร็วเพิ่มขึ้นเพราะเงินหรือเพราะสถิติ นี่ไง วีนี่เฮ้ยแสนสองว่ะ เฮ้ยราคาน่าโดนว่ะ ไปแล้วล่ะ เอามา อินดิสัน นายเป็นนักวิ่งไม่มีละนักบอลเราเชื่อใจนายนะ เราจะพยายามไม่เก็บเหรียญสักเหรียญแล้วก็ใช้นี่ใช้นี่ไปเลย เอาเลยให้ดี สถิติอยู่ตรงไหน อยู่นี่ โอ้วัตเตอร์เคมาก็ได้เหรียญเลยปะ เป็นหนึ่งนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ย ไม่ทันละ เฮ้ยโอ้ยตายไม่เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ เอ่มคือไม่จะหาข้ออ้างนะครับแต่ว่า แต่ขอขออีกรอบได้ไหมคือแบบว่ามันกดไม่ลงจริงๆไปเอดิสันลุยลุยงานไอ้หนุ่ม โอ้โหเดี๋ยวมันไม่เจอเหรียญมันรู้จุดประสงค์ของที่เราจะทำกัน ก็เราพอจะรู้คร่าวๆแล้วนะครับว่ามันไม่มันไม่ได้เร็วเพราะเงินนะครับผมมันเร็วเพราะสถิตินั่นเองนะยิ่งสถิติมากความเร็วแล้วก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะ กะดักทางเลยใช่ไหมเนี่ย ดักไม่ให้เกิดโอ้ยเดี๋ยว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 มันกระตุกมันกระตุกแล้วมัน โอ้โหมันกระตุกแล้วมันไม่ธรรมดาด้วย แป๊บหนึ่งนะครับ โหไม่มีเวลาให้แป๊บหนึ่งเว้ย ไม่มีเวลาให้แป๊บหนึ่งเลย ชิบหาย โอ้ยเดี๋ยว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 มันปิด เป็นเตี่ยเลยเนี่ย โอเครู้สึกลื่นขึ้นมาแล้ว ฮึบฮึบฮึบซึบซึบโอ้โหยังได้อยู่เลย โอ้โหเต็มเต็มเลยตรงนี้เต็มเต็มเลยตรงนี้ ตรงนี้มันอะไรกัน หกสิบสี่เหรียญเอง เฮ้ยข้างหน้ามีอะไร โอ้โห double coin โอ้โห ไม่เอาเหรียญก็ไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องคงคอนเซปต์ไว้ ดูเหมือนว่าความเร็วเราจะเท่าเดิมป่าวะ เอ้า ไอ้ชิบหายรองเท้ามันดูเหรียญ โอ้โห นายคิดได้ไงเนี่ยเพื่อน โอ้ เดี๋ยวไปเก็บเอายังไง แม่เหล็ก แม่เหล็กตัวดีเลยไม่เอา อ่า เราก็จะพอรู้คร่าวๆนะครับว่า เนี่ยแหละครับผม เนี่ยแหละ มันไม่ได้เร็วเพราะเหรียญนะ มันเร็วเพราะสถิตินั่นเอง อุ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย โอ้โห อยู่ยาวเลยครับทุกวันนี้ เฮ้ย ข้างหน้ามีแล้ว Random Board เอาละครับ เราได้ขี่ Hoverboard ฟรี นี้ได้ด้วย <laughs> ไม่เก็บเหรียญเหรอ ไม่อยากเก็บเหรียญ ชีวิตต้องการความท้าทาย เอานี่ดีกว่า <laughs> ใครบอกแล้ว จานไป เราจะมาซื้อตัวละครไม่ใช่เหรอ เราต้องมีแสนสองสิเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวลูกเศรษฐีไม่เก็บซื้อเหรอ เอาไว้ทีหลังกัน นะ ตอนนี้มันสำคัญจริงๆ double double jump ไปดิ โดด โดดไปอีกทีนึง โอ้กล่อง โชว์เทพไปหนึ่งดอก โอ้ไม่ลง ไม่ลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกด คือบางครั้งก็ต้องเข้าใจผมนะครับว่ามันแหลกจริงๆนะ มันแหลกมากเลยครับผม เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ อย่าลืมเจอกันใหม่ คลิปต่อไป